มะม่วงของเรานะครับ จะออกดอกช่วง ปลายปีนะครับ ก็จะเป็น ช่วงเดือนธันวาหรือมกรานะครับผม การทำนอกฤดูนะครับ ก็จะ หลีกเลี่ยงนะครับ ให้มะม่วงออกช่อนะครับ ให้ออกก่อนหรือหลังนะครับ ก่อนธันวาหรือมกรานะครับ โดยปกตินะครับ เขตทาง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็จะอยู่ เหนือล่างกลางบนนะครับ ทางส่วนของเรานะครับ ก็จะทำการ ทำมะม่วงนอกฤดูนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภานะครับ เริ่มแต่งกิ่งนะครับ แต่งกิ่ง เดือนพฤษภา เป็นต้นไปนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ การแต่งกิ่งนะครับ เราจะอาศัยน้ำฟ้าน้ำฝนเข้าช่วยนะครับ เพราะว่าการแต่งกิ่งผลิใบอ่อน นะฮะ เราต้องใช้น้ำนะครับเป็นจำนวนมากนะครับ เพื่อจะให้ต้นมะม่วงเขานะครับผลิใบอ่อนขึ้นมานะครับผม ก็เดือนพฤษภานะครับ ก็จะมีฝนนะครับ ชุดแรกนะครับเข้ามานะครับ